สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นั้น ถึงน้องลิซ่าของเราจะไม่ได้ปรากฏตัวในงาน F1 ที่ผ่านมาก็คือวันนี้นั่นแหละจ้าทุกคนไม่ใช่ที่ผ่านไปไหนหรอก แต่ว่าก็งงๆว่าเอ้ยวันนี้แอดเราก็แบบเก็งไว้แล้วว่าน้องลิซ่าต้องมาปรากฏตัวที่สนามมาดูแน่ๆแต่ก็ยังไม่มีภาพหลุดจนถึงปัจจุบันเลยนั่นเองนะจ๊ะก็อาจจะเป็นการว่าน้องลิซ่ามาเปิดตัวร่วมกับคุณเฟรชเฉยๆนะกันเมื่อวานนะก็ตกมาอีก 2 คนนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นคุณรอนนี่ฟิชนะครับเจ้าของแบรนด์คริสนะครับก็มาลงสตอรี่คู่กับน้องลิซ่าด้วยล่าสุด แล้วก็อีกคนนึงที่ตามมาติดๆเลยจ้าก็คือผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของคริสด้วยนะครับก็คือคุณดานิเอลคาทาลีนะครับก็มากดติดตามน้องลิซ่าด้วยเช่นกันจ้าไปเจอใครไม่ได้นะจ๊ะตกเข้าด้อมหมดเลยทุกคน <laughs> ส่วนเรื่องที่น่าโฟกัสกว่านั้นก็คือเรื่องนาฬิกาที่ราคาสูงถึง 55,000 ก็เตรียมตัวที่จะโซเอากับชุดที่น้องลิซ่าใส่มาเมื่อวานนะจ๊ะก็ต้องบอกว่ามูลค่ารวมกันมากกว่า 600,000 บาทนะจ๊ะครึ่งล้านไปแล้วใส่เดินเล่นในงานอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> มีบางคนนะมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แอดเนี่ยในช่องแอดว่าน้องลิซ่าเนี่ยประสบความสำเร็จนะแต่ไม่มีความทรงความสุขอะไรก็ว่าไปไม่ได้ใช้ชีวิต แล้วแถมยังมาพิมพ์ว่าไม่มีที่ไหนอ้าแขนรับน้องลิซ่าจ้าโอ้โหลทั่วโลกเลยจ้าเขาอยากจะอ้าแขนรับแต่น้องลิซ่าเนี่ยบังเอิญเปิดบริษัทเป็นของตัวเองก่อนซึ่งบางคนใน N จง NJ ที่คุณพูดมาเนี่ยทำไม่ได้อะจ้า <laughs> แต่วงเล็บนะอันนี้ก็คือศิลปินเขายังเด็กไงแล้วเป็นรุ่นน้องของน้องลิซ่านะก็ปล่อยให้เขาเนี่ยสร้างผลงานดีๆแล้วก็มีแฟนดอมดีๆดีกว่าถ้ามีแฟนดอมอย่างคุณที่มาว่าศิลปินคนอื่นแบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะโอเคนะน่าจะไปด่าค่ายเนาะว่าค่าย H เนี่ยทำอะไรไว้มันก็แบบว่าเป็นหน้าตาของเกาหลีจริงๆหรอหน้าตาด้านไหนไม่ทราบจ้าลองกลับไปคิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆนะแล้วบอกไม่ใช่ชีวิตแต่ว่าล่าสุดรู้สึกว่าจะออกจาก YG มาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวถ่ายบิกินี่ลงเนี่ยบ่อยขึ้นไปเจอครอบครัวจัดงานวันเกิดปาร์ตี้ไปไหนก็ได้ที่อยากไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่นะซื้อบ้านสามหลังทั่วโลกแล้วยังไงล่ะจ๊ะคือแบบว่าถ้าเกิดว่ากดความอิจฉาของตัวเองไม่ไหวก็ต้องไม่ต้องพิมพ์ออกมานะจ๊ะมันสะท้อนกระจกถึงตัวเองแล้วมันน่าขำมันไม่ต้องพิมพ์หัวเราะเนาะ <laughs> ปกติก็จะเห็นแอนตี้วนเวียนอยู่บ้างนะแต่คนนี้เนี่ยไม่ได้จริงๆนะกลัวเขาหลงอยู่ในมิติของตัวเองแล้วเขาจะลืมไปว่าน้องลิซ่าของเราได้ใช้ชีวิตมากแค่ไหนหลังจากออกมาจาก YG นี่คือออกงานที่ตัวเองต้องการทำแล้วก็รักแล้วก็เลือกด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหนึ่งในการใช้ชีวิตเหมือนกันจ้าแล้วก็ได้ connection ตกคนเข้าด้อมไม่ว่าจะเป็น CEO หรือระดับสูงแค่ไหนน้องลิซ่าก็สามารถตกมาอยู่ในด้อมของตัวเองได้โดยง่ายดายแค่ดีดนิ้ว อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะโอ้ยอย่าเพิ่งอิจฉานะแค่นี้มันยังไม่พอจ้าเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างที่เราจะน่าสนใจกันบ้างเริ่มจากประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะอ่ะยังฟังอยู่หรือเปล่าแอนตี้ฟังก่อนนะลูกนะอ่ะเขาบอกคอมเมนต์ญี่ปุ่นเขาบอกว่าคิดว่าลิซ่าเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งที่มีจิตใจเข้มแข็งและมีกำลังก้าวหน้าในอาชีพการงานเข้าใจได้เลยว่าทำไมคนที่รวยที่สุดในโลกถึงได้สนใจในตัวเธอคงเพราะความสามารถและไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของเธอนั่นเองจ้า ส่วนคนต่อมาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยดูมีความสุขมาก ฉันรู้สึกดีใจกับเธอดูเหมือนว่าฝ่ายชายจะชอบเธอมาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าระหว่าง World Tour แฟนของเธอพยายามติดตามไปต่างประเทศด้วย ซึ่งก็น่ารักดี ขณะนี้ลิซ่าอยู่ในฝรั่งเศสหรือจะกลับประเทศไทย เธออาจจะยุ่งเมื่อเริ่มงานอีกครั้งอย่างจริงจัง คุณวางแผนที่จะใช้ชีวิตในฝรั่งเศสหรือเปล่านะ อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ซึ่งตรงที่แอดอ่านว่าแฟนเนี่ยแอดอ่านจากคอมเมนต์ของชาวเน็ต ยังไม่ใช่เป็นคำพูดหรือเป็นความคิดเห็นของแอดนะจ๊ะ เป็นการอ่าน copy and paste จากคอมเมนต์นะทุกคนนะ ถึงในใจก็จะแอบเห็นด้วยไปแล้วแบบนั่นแหละ <laughs> แต่เราก็ไม่สามารถ confirm ได้นะจ๊ะ ยังไม่ confirm ทุกคน <laughs> ตาโลกและเลิกลักเลิกลากแล้วหนึ่งนะ ส่วนคอมเมนต์จากชาวจีนก็บอกน้องลิซ่าสวยสง่างามมาก ลิซ่าเป็นคนดังที่ดูดีมากในตอนนี้ ใช่แล้วออร่าทรงพลังจริงๆ สัดส่วนทองคำหัวไหล่คือดีมาก ใบหน้าเธอก็สมบูรณ์แบบอะไรก็ว่าไปตามแม่จีนนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าคอมเมนต์เหล่านี้ก็สะท้อนถึงความสำเร็จในด้านการงานและความรัก แล้วก็ในไลฟ์สไตล์ทุกๆด้านจริงๆนะน้องลิซ่าของเราไม่มีด้านไหนบกพร่องอย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามพิมพ์มาแบบเพื่อให้คนหลงเชื่อตัวเองแต่จริงๆแล้วก็อยู่ในโลกของตัวเองเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะเชื่อสิ่งนั้นก็หลงต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็ถือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็เป็นการบอกได้ดีเลยว่าน้องลิซ่าของเรามีคนรักทั่วโลกแค่ไหนประสบความสำเร็จยังไงบ้างนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยปกติแอดก็ไม่ค่อยตอบในคลิปขนาดนี้นะแต่คนนี้เขามาแรงขนาดนี้เราก็ต้องตอบกันสักนิดนึงนะจ๊ะไม่ใช่ให้แสงนะแต่เป็นการมานำเสนอความคิดเห็นที่ถูกต้องให้กับผู้คนด้วยนะครับเผื่อบางคนเข้าใจผิดอยู่จะได้เข้าใจไปในทางเดียวกันที่มันเป็นความจริงที่เราเห็นกันแบบจริงๆอ่ะจะได้ไม่พยายามหาอะไรความคิดที่เป็นของตัวเองคนเดียวเนี่ยมาอุปโลกขึ้นมานั่นเองนะทุกคนนะอ่ะทีนี้มาดูคนต่อมากันดีกว่านะครับที่มีแฟนๆของเขาเนี่ยแหละไปถามว่าเฮ้ยใครคือสมาชิก blackpink ที่คุณชื่นชอบมากที่สุดหรอ คุณยาสมินนะครับซึ่งเป็นนักแสดงชาวตุรกีก็ตอบคำถามของแฟนๆผ่าน TikTok ของเธอว่าลิซ่าเลยจ้าพร้อมกับหัวใจอีกหนึ่งกลุ่มปกติเขาไม่น่าจะตอบคอมเมนต์อะไรง่ายๆไงแต่เขาก็ต้องรีบมาตอบคอมเมนต์นี้เพราะว่าแสดงความชัดเจนที่ชอบน้องลิซ่านั่นเองนะจ๊ะก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่สวยน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะทุกคนนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มาพอกรุบกริบกันประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในวันนี้กันนะจ๊ะยังไงก็มารอดูความเคลื่อนไหวต่อไปของน้องลิซ่ากันดีกว่าว่าจะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปทำอะไรแอดก็จะมานำมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะจ๊ะสวัสดีจ้า